ยวห่อนๆ อืม ของดีคือน้ำเปล่า ของดีสวนคุณลิน คุยไปเลยจ้า ร้อยห้าสิบเก้าบาทหาซื้อใส่ได้ อือหือ จวดจาดบาดข้อแม่คุยใส่กันแนวเนี่ย โอ้แซ่บแม่ มันแซ่บอย่างคัก ยังได้ราคานี้อยู่ กูดทอด อืม ปรุงเครื่องทอดกรอบย่างเดียว กินกับข้าวเหนียวห่อนๆมันสุดยอด มันสุดยอดเลยจ้ะแม่